ตอนนี้เรามีคนช่วยมีคนจูมีคนปั่นไฟแล้ว
มีคน
งั้น
มีคอมมานด์
ในเวลาที่
มีคอมมานด์ไล่ด่าพวกกูเรียงตัวละ
อันนี้มี leader leadership
เออนี่คือ leadership ไล่ด่าพวกกูเรียงตัวเลย ไอ้สัสมึงเจอเฟรดดี้คูเกอร์หน่อยเป็นไงไรเหี้ย
เผชิญหน้ากับ The Nightmare
เจอ Freddy Krueger ไปเงียบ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 เจอ
แล้วแสงออนข้างร้าน
Freddy Krueger ไป
น่ากลัวนะเว้ยเข้าฝันร้ายอ่ะ
มันสู้ไงวะกูลืม
ฮะออกจากความฝันให้ได้อะ
ตัวเดินดินคือโลกแดง
ถ้ามึงออกจากความฝันได้
อ่า
Freddy กากเลยอะ
เออถ้าออกไม่ได้ก็แพ้ไปเหี้ย ไอ้ที่พูดอย่างนี้เลยไม่มีแค่นั้นเรื่ององค์เลียวยังเก่งกว่าองค์เลียวแม่งเล่นสแปม
อืม
แต่เฟรดดี้มันสแปมวาร์ปไม่ได้ไงมันต้องวาร์ปเครื่องไอ้เหี้ย
วาร์ปเคอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรด้วยไม่ทำให้เราติดอะไรแย่ลง
เออแล้วแบบถ้ามันวาร์ปเครื่องเราแบบอ้อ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 ตุ้งหนึ่งตุ้งตุ้งหนึ่งตุ้งหนึ่งตุ้ง แล้วเกมแม่งก็ขึ้นแบบวิธีการปั่นเครื่องไม่กูมาสามอันแล้วทิปเล่นเกมเนี้ย
ปีเตอร์คูเกอร์บีไลท์
อืม
ไอ้เหี้ยแบบแบบส้นตีน
กูอยู่ใน
แล้วแมปเฮียนี่ด้วยนะครับไอสัตว์อย่างฮาเลยว่ะ
ห้อง ตรงกลาง
แล้ว
ห้องข้างตรงกลาง
อย่างน้อยก็เจอตัวเดินตีไว้เหี้ย
เออไล่สัญลักษณ์บนหัวพี่เพชรทำอะไรนะ
อ๋อมันกำลังจะเข้า
บนหัวตรงไหน <laughs> ถ้าบนหัวไม่มีสิแต่ตรงไอคอนตัวละครอะมีนะครับ
อยู่แถวกูอะ
ครับ
ลูกคนแรกเป็นเกย์
ตามนั้น
กูเกย์แล้วบ๊ายบาย
ไอ้สัส เอ้าเอ้า กว่าแล้วกว่าแล้ว
แต่กูไม่ใช่ว่ะ
ไม่นะ
แต่กูไม่ใช่ว่ะ
ไม่นะ เป็นคนโดนเป็นคนโดนจับ
ไอสัตว์เอ้ยเดฟแม่ง
มันยิงเกินไอ้เหี้ย
ไม่ไม่อยากเป็นเกย์
มันเดินไอ้เหี้ยอะไร Freddy Krueger แล้วตรงนี้
ฝันร้ายไง
ฝันร้ายของกู
มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
เชี่ยแม่งฝันร้ายของกูไอ้สัสแม่งเดินบนเครื่อง
โอ้ยเดี๋ยวมึงใครอ่ะ
เฮ้ย กูล่วงไปแล้ว
กูนึกว่าไปแล้วไอ้เหี้ยกูแตก
อ้าว
แอ
แหมเอ้ยอะไรวะ
ก
อ้าว
ไอ้เนี่ยถ้ามึงไม่เล่นมุกเกย์ของมึงนะ
มึงเล่นมึงเล่นเราเนี่ย
ตีพวกกูเจ็บขนาดนี้วะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยแล้วไม่ได้เหรอ
มันไล่ใครอยู่ ก็ไม่ไปหาเนม
กูไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ไล่ใครมันไม่ได้ไล่ใคร
ไม่ไรใครเหี้ยอะไรไอ้
อ้าว
ไล่
สัตว์
หามันสัตว์ง่ายดี
อ้าวเมื่อกี้กูอยู่ในฟันเหรออ๋อกูตื่นแล้ว
เอ้า
แล้วเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
วิ่งมาบล็อกอยู่ ตามกันคนละเฟส
อะไรเพียง มันไม่ใช่กู
อ่านั่นเนเหรอแย่ว่ะเนโอเคได้เอเนม
เออ
ไม่ทันไอ้เหี้ยล่วงก่อนเหี้ย
อ้าว เอาทำไมวางวะ
อ้าวสวัสดีครับวางวางกูวางกูหมายความว่ารอบหน้ากูหลุด
หมายความว่าหมายความว่ามันไม่ฮิ้วกูไง
ตาก่อนเนม
มันกำลังดูอยู่ว่าจะมีใครมา
เอ้า
ไปกูนอน
หรือเปล่า มันวางบ่วงอะ
ไม่น่ามี
เป็นฝันร้ายของพวกมึงจริงๆไอ้เหี้ย
กูกูเต็มละกูเต็มละ
สมกับเป็นฝันร้ายจริง
พวกกูเลยเหี้ยอะไร
อย่าอย่าอย่าเดินทางประตูนะเดินทางหน้าต่างเอา
ๆเดินทางด้วยเท้า
อยู่ใช่ไหมครับ
สัตว์นี่ก็ไม่ต้องเดินมาหากูเฮียไม่มาแล้วเน่
เออ มาทำท่า
ขอบคุณครับ
โอ้เฟรดดี้คูเกอร์
มิสเตอร์บีทำไมวะ
เอาไว้เอาไว้กลางหลุมกลางกลางบ่อเลือดกลางบ่อเลือด
มาทำหน้าเป็น
กูต้องทำอะไรตอนเนี้ยกูต้องทำอะไรตอนเนี้ยแป๊บนึง
พวกกูตอนนี้ก็เล่นแบบมันนะไอ้เหี้ยไม่เล่นอะไรไม่รู้อะ
เออ
ตอนนี้ได้เอามันเลยไอ้เฮียคือจริงๆตอนนี้อาจจะชนะไปแล้วก็ได้นะถ้าแบบถ้าไม่พูดกันตอนต้นเกมอ่ะ
ลูกคนแรกเป็นเกย์ เออขอโทษได้ป่ะล่ะ
มึงบูลลี่เฟรดดี้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยเพราะตาหน้ากูก็จะเล่น มันเฝ้ากู มันมันเลย
เอ้า ไม่บอก แต่ละ
ไปช่วยมาก็ได้นะ
บอกช้าไปหน่อย
นะ
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยกระจอยกว่าโดนลงก็คือมึงโดนอุ้มไอ้สัตว์
ไอ้เย้ย
อุ้ยเชี่ยวไอ้เจ้าคุกเกอร์มาข้างกลาง
ก็มึงมึงจะโดนแบบไม่รู้ตัว
คือกูกำลังจะปล่อยมือละแต่แบบ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แต่ว่าเสียงเอ็กโคในหัวมันดังขึ้นใครลุกขอเป็นเกย์
โดยเพียงบังหน้าต่างแต่มันโดนตีขอบคุณมาก
คือคือปุ่มดับว่าโยกูหลุด
<laughs>
กำลังจะวิ่งแล้วไม่หลุดจากนิ้วกูไปเลยอ่ะแบบติดขึ้นมาเลย
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้วอย่างคาเลยว่ะ
โอ้โหหา
โอ้โหเก่าต้นดีต้นเดิมเลย
นาฬิกากูอยู่นู่น กูเจอหลุมว่ะ
โอเค
หลุมเลือดเนี่ยไอ้เหี้ย
กูมีกล่องพยาบาล
ไม่เห็นตอนนี้เห็นแล้ว
ลองเดิน ลองเดินเหยียบดิ
ได้
เดี๋ยวเฟรดดี้จะมา
มึงอย่าท้าไอ้สัตว์ มึงท้าเหรอมึงเจอกูโอ
ไอ้เหยียบ้
ฮะมึงอะคนแรกนะ
เอ้าเพียงไหนบอกไปทางเดิม ทำไมมาตรงกูเอ้า
ไอ้เชี่ยก็มันเดินไปทางนี้แต่
อ้าว
กูไม่บอกว่าจะเดินอ้อมมาหรือเปล่า
อ้าว อ้าว
เฮ้ย
อ้าวใครรู้คนต่อไปนะครับ
แต่ละคนไม่เหี้ย
น่าจะกูแหละ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยไอ้สัตว์
เรื่องในเอ็มวิ่งวิ่งวิ่ง บล็อกอยู่
กูแหลก
จังหวะนี้คือทุกคนมีโอกาส
โอ้ยเนมขอบคุณมาก โอ้
ไอเบียร์ไม่เก๋
เรียบร้อย
รีแมปแล้วเจอกันไม่เล่นละ
เบียร์ไม่เก๋ว่ะไอ้เหี้ย
วีนบล็อกอยู่พี่ชายกูแบบหวังดีด้วยทับพับไม้กู
เหี้ยมึงรู้อะไรไหมว่าเมื่อกี้กูแหลกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะเกมนี้เป็นเกมปั่นไฟเหรอ
ไอ้เหี้ยเห็นไหม
ลองไม่พัก
ล้มไม่พัก
มึงกับกูอ่ะ
เฮ้ยเนกูไม่เหมือนมึงแต่นะกูก็ล้มมึงอะโดนดึงหลังไอ้สัตว์
ไม่ไม่ต้องพูด
โดยเพียง social harassment ไปตลอดชีวิตแน่
แต่กูว่าแทงให้เนมได้ตั้งสองทีที่อะ เบิร์แทงคนกูกูติดได้เหรอกูแทงเพื่อนสามทีแล้วมึงอะ
ปิดปิดไม้ทำไมมา
โอ้ กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงจะไม่เดินเพราะว่ากูก็เดินไม่ได้
กูกะจะรอใช้ไม้ไงโอ้โห
ไม่กูใช้กูกูรอใช้ไม้อยู่เพราะว่านั่นเพราะว่ากูเดินกลับไม่ได้ไอ้เหี้ยเฟรดดี้มันมา
ทีมเวิร์ก
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยกูแหลกไอ้เหี้ย
อย่างน้อยกูก็รักษาศักดิ์ศรีได้
แหลกว่ะ แอก จริงมึงไม่ใช่เกย์โอเคกูยอมรับแล้วไงต่อ
แพ้เถอะแพ้เถอะแพ้เถอะ
เฮ้ยเนคะแนนมึง
สามต่อหนึ่ง
ต่ำสุดใน
แล้วไงอ่ะมันไม่ใช่เกย์อ่ะ ใช่ไปทำท่ามิสเตอร์บีทำไมวะ
เออ ไม่ร้อยอยู่สามแต้มเอง